ฝนตกยุงก็เริ่มมาไม่อยากให้ยุงกัดลูก ลูกเองก็เป็น baby นะคะ จะใช้กันยุงอะไรหนอที่เด็กอ่อนใช้ได้ จะใช้เป็นโลชั่นกันยุงสำหรับเด็กนะคะของคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ค่ะ จะเป็นเนื้อโลชั่นนะคะ บีบออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถทาลงไปที่เนื้อตัวแขนขาใบหน้าลูกได้นะคะ เด็กอ่อนนะคะก็สามารถใช้ได้ค่ะ ลูกโตขึ้นมานะคะ อายุ 1 ปีจะใช้เป็นสเปรย์ไล่ยุงของคินดี้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ฉีดพ่นที่เนื้อตัวแขนขาลูกได้ จะใช้เป็นแผ่นติดกันยุงของคินดี้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ดูแลแปะลงไปนะคะ ที่เสื้อผ้านะคะ ก็จะช่วยไล่ยุงไม่ให้มากัดลูกเราหรือจะใช้งานนะคะ ง่ายขึ้นไปอีกนะคะ ไล่ยุงล้ำขึ้นไปอีกนะคะ ด้วยเครื่องไล่ยุงไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับน้ำยาไล่ยุงของคินดี้ค่ะ ทั้งแบบเครื่องใหญ่นะคะ ต่อน้ำยาไล่ยุงเข้าไปตรงนี้แล้วก็เสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็เครื่องไล่ยุงแบบไร้สายนะคะเนาะแบบนี้งานก็ง่ายแค่ต่อน้ำยาไล่ยุงเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็กดปุ่มปึ้งนะคะ ไม่มีควันนะคะ จะส่งกลิ่นหอมๆนะคะเนาะ feel แบบว่าน้ำมันตะไคร้หอมแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ยุงไม่ชอบนะคะ ยุงเองนะคะ ก็จะไม่มาใกล้แล้วก็ไม่มาต่อไม่มากัดลูกเราค่ะ และยุงคินดี้ใช้ดีนะคะ ต้องมีติดบ้านไว้เด็กอ่อนใช้ได้พิกัดจิ้มได้ตะกร้าด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบ